ราชภัฏมหาสารคามนั้นเป็นนามพระราชทานแห่งองค์ภูมิบาลภูมิพลล้นเกล้าพระราชลัญจกร
มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม โดยสำนักมาตรฐานและประกันคุณภาพ จัดโครงการวันจัดการความรู้สู่คุณภาพ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก คิว เอ เค เอ็ม Day สองพันยี่สิบสาม วันที่ สิบสี่ มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ห้องประชุมรองศาสตราจารย์ ดรสมเจตภูศรี ชั้น ห้า อาคารเฉลิมพระเกียรติ เจ็ดสิบสอง พรรษา มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามดรนิสารัตน์โชติเชย คณบดีคณะวิทยาการจัดการ รักษาราชการแทนอธิการบดี มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม เป็นประธานเปิดโครงการวันจัดการความรู้สู่คุณภาพ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก พร้อมมอบโล่รางวัลและเกียรติบัตรให้กับผู้ที่ได้รับรางวัลในแต่ละด้าน ประกอบด้วย หนึ่ง ด้านบริการวิชาการสู่การเป็นมหาวิทยาลัยเพื่อท้องถิ่น สอง ด้านการผลิตบัณฑิตสู่ความเป็นเลิศสาม ด้านการวิจัยและนวัตกรรม สี่ ด้านศิลปะและวัฒนธรรมสืบสานความเป็นไทย ห้า ด้านบริหารจัดการวิจัยและประกันคุณภาพการศึกษาสู่ความเป็นเลิศ ซึ่งได้รับเกียรติจากวิทยากรออนไลน์ ดรพุทธินันท์สุฤทธิ์ อาจารย์ประจำสาขาวิชาเคมี คณะวิทยาศาสตร์การแพทย์ มหาวิทยาลัยนเรศวร บรรยายเกี่ยวกับความรู้ด้านการเตรียมความพร้อมหลักสูตรหน่วยงานที่เกี่ยวข้องสู่เกณฑ์การประเมินแบบ เอ ยู เอ็น คิว เอ เพื่อเป็นการจัดการความรู้หรือ เค เอ็ม เป็นเครื่องมือในการพัฒนาคน พัฒนาแรงงาน และพัฒนาองค์กร ขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ของมหาวิทยาลัยเป็นประจำทุกปี ทั้งนี้มีผู้บริหาร คณาจารย์ และบุคลากร รวมทั้งผู้ที่ได้รับรางวัลทั้ง สามสิบสี่ ผลงานเข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้
ราชภัฏนั้นคือมิ่งขวัญนามมหาสารคาม